สวัสดีครับ ครั้งนี้เราก็จะมารีวิว figma Guyver หนึ่ง Ultimate Edition ครั้งนี้เราก็กลับมาอยู่กับของในไลน์ figma นะครับ ซึ่งก็จะเป็นสินค้าฉลองครบรอบ สิบห้า ปีของไลน์นี้นะครับ นั่นก็คือ Guyver หนึ่ง Ultimate Edition นั่นเองนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับผมก็ได้รีวิว figma Guyver หนึ่งเวอร์ชันแรกไปแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้ดูก็คลิกไปที่ตัว i มุมขวาบนนี้ได้นะฮะ มาเริ่มดูที่หน้ากล่องนะครับ ก็ทำออกมาได้ดูพรีเมียมมากเลยนะฮะ ก็จะมีรูปของตัว figure ยืนอยู่แบบนี้ แล้วก็มีโลโก้ครบรอบ สิบห้า ปี figma และ Product Number ก็เป็นตัวที่ หกร้อย พอดีนะฮะ ขนาดของกล่องเนี่ยถือว่าใหญ่กว่าเดิมพอสมควรเลยนะครับ เทียบกับตัวเก่าก็จะใหญ่ขึ้นมาประมาณนี้เลยนะฮะ ส่วนด้านข้างกล่องก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ ก็จะดีไซน์มาเรียบๆเป็นสีดำ แล้วก็มีโลโก้ฉลองครบรอบ สิบห้า ปีของ figma โลโก้เรื่อง Guyver ส่วนด้านหลังกล่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะมีให้ดูคร่าวๆว่าสามารถ action อะไรได้ประมาณไหนบ้าง แล้วก็มีกิมมิคกับ option part อะไรมาให้บ้างนะฮะ ส่วนด้านข้างกล่องอีกข้างก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นรูป art แบบมังงะ โดยอาจารย์โยชิกินะครับ สวยมาก ซึ่งความพิเศษของกล่อง figma Guyver ตัวนี้เนี่ย คือเขาทำกล่องมาเป็น สอง ชั้นนะฮะ อันสีดำเนี่ยจะเป็นแค่ปลอกด้านนอกนะครับ ก็สามารถสไลด์กล่องด้านในออกมาได้แบบนี้พรีเมียมมากเลยนะครับ สมกับที่ฉลองครบรอบ สิบห้า ปี ซึ่งกล่องด้านในเนี่ยก็จะเป็น window แบบนี้นะครับ สามารถส่องตัว figure ด้านในได้ และด้านข้างกล่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นรูปตัว figure Guyver ที่ยืนหันหลังอยู่ ส่วนด้านหลังกล่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวอย่าง action เหมือนกับด้านหลังของปลอกสวม ส่วนด้านบนกล่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นรูปของตัว figure ที่ใช้ option part ใบหน้าตอนที่ดึงเกราะด้านหน้าออกมา แล้วก็เห็นหน้าของโชอยู่ข้างใน เหมือนกับหน้าปกมังงะเล่มห้านะครับสำหรับแพ็กเกจคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวไปแกะดูของข้างในกันเลยดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไง เมื่อแกะออกมาจากกล่องเราก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ขนาดตัวเนี่ยใหญ่ขึ้นมากว่าตัวเก่าพอสมควรเลยนะฮะ แล้วก็ทรงกับ detail ก็ทำออกมาได้ดีกว่ามากๆเลยนะฮะ เดี๋ยวลองไปดูรายละเอียดใกล้ๆพร้อมจุดขยับกันนะครับ มาเริ่มดูที่ส่วนหัวนะครับ detail ของใบหน้าเนี่ยทำออกมาได้ดีมากเลยนะครับ สีนี่ก็ลงมาค่อนข้างสวยเลย พวกจุดที่เป็นสีเงินเนี่ยทั้ง control metal แล้วก็ส่วนประสาทรับกลิ่นกับ part ปากเขาก็ลงมาเป็นสีเงิน metallic นะครับ ค่อนข้างสวยเลยให้อารมณ์เหมือนเป็นโลหะ ส่วนที่ดวงตานี่นะครับก็จะเป็น clear part แล้วด้านในก็จะเป็นสีสะท้อนแสงนะครับทำให้ดูมีมิติแล้วก็สวยมากเลย มองจากด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะมี detail พวกเส้นที่เป็นเนื้อของ Guyver อยู่นะฮะ ค่อนข้างละเอียดเลย เทียบส่วนหัวกับตัวเก่าชัดๆ ดูก็จะต่างกันประมาณนี้นะครับ ต่างกันพอสมควรเลยนะฮะ ทั้ง detail แล้วก็ทรงทางฝั่ง Ultimate Edition นี่สวยกว่ามากเลยนะครับ ดูใกล้เคียงกับในมังงะมากกว่าตัวแรกเยอะเลย และจุดขยับช่วงหัวนี้ก็จะเป็น ball joint นะครับ หมุนไปซ้ายไปขวาได้ สามร้อยหกสิบ เอียงซ้ายเอียงขวาได้ แล้วก็ถึงแม้ว่าจะมีดีไซน์สายตรงนี้ที่ติดอยู่กับหน้าอกนะครับเขาทำมาเป็น part ที่แยกกับส่วนหัวนะครับ ก็เลยจะก้มได้ถึงขนาดนี้ แล้วก็เงยได้ถึงขนาดนี้ ส่วนช่วงหัวไหล่ก็จะเป็น butterfly นะครับ งอมาข้างหน้าได้ถึงขนาดนี้ แล้วก็งอไปข้างหลังได้ถึงขนาดนี้ ยกไปข้างหน้าข้างหลังได้ สามร้อยหกสิบ แล้วก็ยกขึ้นด้านข้างได้ถึงขนาดนี้ ตรงส่วนเกราะไหล่เนี่ยเขาทำมาเป็น part นิ่มนะครับทำให้เวลาที่ยกแขนขึ้นเนี่ยเกราะมันก็จะขยับหลบไปเองนะ ส่วนช่วงต้นแขนก็จะหมุนไปซ้ายไปขวาได้ สามร้อยหกสิบ แบบนี้ ข้อศอกก็จะเป็น double joint นะครับ งอได้ถึงขนาดนี้ ส่วนข้อมือก็จะเป็น ball joint นะครับ หมุนไปซ้ายไปขวาได้ สามร้อยหกสิบ พับขึ้นพับลงได้แบบนี้ และที่ช่วงลำตัวก็จะเป็นแบบนี้นะครับทำ detail ออกมาได้สวยมากเลยนะฮะ เหมือนกับหลุดออกมาจากมังงะเลยนะครับ ที่หน้าอกนี่ก็แน่นอนว่ามีกิมมิคสามารถกางออกมาเพื่อยิง Mega Smasher ได้แบบนี้ ซึ่ง detail ของ part หน้าอกด้านในเนี่ยทำออกมาได้สวยกว่าตัวเดิมมากเลยนะครับ จะดูมีมิติแล้วก็มี detail เยอะกว่านะครับ เทียบกับตัวเก่าก็จะต่างกันประมาณนี้นะครับ ตัวเก่าเนี่ยจะมองไม่เห็น detail อะไรด้านในนะครับ จะเป็นแค่สีขุ่นๆ ตัวใหม่เนี่ยสวยกว่าเยอะเลยนะฮะ แล้วก็จุดที่ต่างกันอีกก็คือ จุดขยับของบานพับฝาหน้าอกนี่นะฮะ ตัวเก่าเนี่ยเขาจะใช้เป็นจอยของ Figma เห็นชัดๆแบบนี้เลยนะครับ แต่ตัวใหม่เนี่ยเขาแก้ด้วยการทำเป็นข้อต่อบานพับให้กลืนไปกับ detail ท่อตรงนี้นะครับทำให้มันดูเหมือนกับว่าไม่มีจอยอยู่นะฮะถือว่าแก้ bug จากตัวเก่ามาได้ดีมากเลยนะครับและส่วนหนึ่งที่ต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเลยก็คือเรื่องสีนะครับ ตัวเก่าเนี่ยจะออกหม่นๆหน่อยนะครับ แต่ว่าตัวใหม่จะดูสดใสกว่า เรื่องสีเนี่ยจริงๆผมชอบโทนของตัวเก่านะครับ แต่ที่ผมชอบของตัวใหม่มากกว่าก็คือ ตัวเก่าเนี่ยเขาจะทำสีมาดูเคลอะๆเป็นอารมณ์เหมือนผ่านศึกมานะแต่ว่าตัวใหม่เนี่ยเขาจะไม่ทำสีเคลอะมานะครับ ซึ่งส่วนตัวอันนี้ผมจะชอบของตัวใหม่มากกว่านะครับ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ และจุดขยับช่วงลำตัวก็จะเป็น ball joint นะครับ หมุนไปซ้ายไปขวาได้ สามร้อยหกสิบ เอียงซ้ายเอียงขวาได้ ก้มได้ถึงขนาดนี้ แล้วก็เงยได้ถึงขนาดนี้ ช่วงต้นขาก็จะยกไปข้างหน้าได้ถึงขนาดนี้ แล้วก็ยกไปข้างหลังได้ถึงขนาดนี้ แล้วเขาก็ยังทำให้สามารถดึงออกมาได้แบบนี้ เพื่อที่จะยกไปข้างหน้าข้างหลังได้ สามร้อยหกสิบ แบบที่ต้นขาจะไม่ขวางเอวนะฮะ แล้วก็หมุนไปซ้ายไปขวาได้ สามร้อยหกสิบ แบบนี้ ช่วงเขาจะเป็น double joint นะครับ งอได้ถึงขนาดนี้ ส่วนข้อเท้าก็จะโยกไปซ้ายไปขวา เอียงซ้ายเอียงขวาได้แบบนี้ แล้วก็ยกขึ้นได้ถึงขนาดนี้ ยกลงได้ถึงขนาดนี้ และที่ช่วงปลายเท้านี่ก็จะมีจุดขยับเป็นบานพับ ยกขึ้นยกลงได้แบบนี้นะฮะ และที่ใต้เท้าก็จะมี detail แบบนี้ เทียบขนาดกับ robot ทามาชิกันดั้มก็จะต่างกันประมาณนี้นะครับ กันดั้มก็จะตัวเล็กกว่านะครับหัวกันดั้มจะสูงที่ประมาณต้นแขนของไกเวอร์ เทียบขนาดกับ เอ เอส Figuarts Spider-Man ชุด Iron Spider ดูก็จะต่างกันประมาณนี้นะครับ ตัว Iron Spider ก็จะตัวเล็กกว่านะครับ จะสูงเลยหัวไหล่ของไกเวอร์มานิดนึง เทียบขนาดกับ Figuarts Standard Mask Rider Decade ดูก็จะต่างกันประมาณนี้นะครับ เทียบจากช่วงหัวไหล่แล้วก็หัวเนี่ยส่วนสูงค่อนข้างจะใกล้เคียงกันเลยนะครับ เทียบกับ Figma Guyver หนึ่งตัวเก่าที่เคยออกมาก่อนหน้านี้ก็จะต่างกันประมาณนี้นะฮะ เรื่องส่วนสูงเนี่ยแน่นอนว่าตัว Ultimate Edition จะสูงกว่านะฮะ ตัวเก่าก็จะสูงที่ประมาณคอของตัวใหม่นะครับ ส่วนเรื่องทรงเนี่ยพอเทียบกันชัดๆแบบนี้แล้วทรงของตัวใหม่เนี่ยดูสวยกว่ามากเลยนะครับ มีความใกล้เคียงกับในมังงะมากกว่า ส่วนตัวเก่าเนี่ยเทียบกับตัวใหม่แล้วก็จะดูผอมๆกว่าหน่อยนะครับ ส่วน option part ที่ให้มานะครับก็จะมีมือเหยียดนิ้วตรงหนึ่งคู่ มือแบหนึ่งคู่ มือหงิกหนึ่งคู่ มือจับอาวุธหนึ่งคู่ ซึ่ง part นี้นะครับไม่รู้ว่าเขาให้มาทำไมนะ เพราะมันก็ไม่ได้มีอาวุธอะไรมาให้ถือนะ มือซ้ายตอนที่ดึงหน้ากากออกหนึ่งข้าง part ใบหน้าตอนที่ดึงหน้ากากออกแล้วเห็นหน้าโชว์อยู่ข้างในทำออกมาได้ค่อนข้างสวยเลยนะครับ ลงสีมาได้ละเอียดมาก ซึ่งวิธีเปลี่ยน part ใบหน้านี่นะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องถอดทั้งหัวนะฮะ แค่ถอดส่วน part ใบหน้าออกมาจากหัวได้แบบนี้ แล้วก็เปลี่ยนเอา part ใบหน้าแบบดึงหน้ากากใส่เข้าไปก็จะได้แบบนี้ เท่มากเลยนะครับ ผมชอบหน้านี้มากเลย และอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับไกเวอร์นะครับ ก็คือ part ใบดาบข้อศอกตอนที่กางออกมา หนึ่ง คู่ ซึ่งวิธีเปลี่ยน part ใบมีดข้อศอกนะครับตัว option part เนี่ยเขาจะมีเขียนบอกอยู่นะครับว่าเป็น R หรือ L ก็ให้ถอดเปลี่ยนกับ part สั้นติดเข้าไปแทนแบบนี้ ก็จะเปลี่ยนเป็นตอนที่กางมีดออกมาได้แล้วนะครับ part unit ไกเวอร์ที่ไม่มีลูกเล่นอะไรนะครับ ให้มาเป็น prop เฉยๆ แต่ว่าเขาก็ลงสีมาได้ค่อนข้างสวยนะครับ detail ก็ทำออกมาได้ละเอียดเลย เทียบกับ unit ไกเวอร์ที่ให้มากับไกเวอร์ตัวเก่าก็จะต่างกันประมาณนี้นะครับ ของ Ultimate Version เนี่ยใหญ่ขึ้นมาเท่านึงเลยนะครับ แล้วก็สีก็จะต่างกัน ลองมา pose ท่า Super Hero Landing ดูก็จะได้แบบนี้นะครับ ด้วยจุดขยับของช่วงต้นขาแล้วก็ช่วงลำตัวที่ดีมากเลยนะครับ ก็จะสามารถ pose ออกมาได้สวยแบบนี้เลยนะฮะ ลองเทียบกับตัวเก่าดูก็ต่างกันประมาณนี้นะฮะ ซึ่งตัวเก่าก็ pose ท่า Super Hero Landing ได้เหมือนกันนะครับ แต่พอเทียบกันชัดๆแบบนี้แล้วเนี่ยตัว Ultimate Edition จะดูสวยเป็นธรรมชาติกว่ามากเลยนะครับ ลอง pose ท่าตอนที่ใช้ Pressure Cannon ดูก็จะได้แบบนี้นะครับ ซึ่งอันนี้นะเป็นจุดที่ตัว Ultimate Edition เนี่ยแก้ bug จากตัวเดิมมาได้ดีมากๆเลยนะครับ นั่นก็คือเขาสามารถโยกหัวไหล่ทั้งสองข้างให้แขนยื่นมาด้านหน้าได้แบบนี้นะฮะ ถ้าเกิดว่าเป็นตัวเก่าเนี่ยจำเป็นจะต้องเปลี่ยน part หน้าอกให้เป็น part สำหรับตอนยื่นแขนมาข้างหน้าก่อนนะฮะ ลองมา pose เป็นเหมือนกับกำลังวิ่งอยู่ก็จะได้แบบนี้นะครับไกเวอร์นี่เป็นอีก character หนึ่งที่ผมรู้สึกว่า pose ท่าวิ่งได้เท่มากๆเลยนะครับ ซึ่งตัว Figma Ultimate Edition นี่ก็เอามา pose ได้ดูดีมากเลยนะครับ ลองเปลี่ยน part ใบมีดข้อศอกเป็นตอนที่กางออกมา แล้วก็เอามา pose เหมือนกับกำลังกระโดดใช้ใบมีดฟันศัตรูดูก็จะได้แบบนี้นะครับ เท่มากๆเลยนะฮะ และแน่นอนว่าจะขาด pose นี้ไปไม่ได้นะครับ นั่นก็คือตอนที่กำลังใช้ Mega Smasher นั่นเองนะครับ พอเขาทำ detail ตรงส่วนหน้าอกมาเพิ่มแล้วเนี่ยทำให้ดูสวยแล้วก็ดูสมบูรณ์แบบมากกว่าตัวเดิมขึ้นเยอะเลยนะครับ ลองเปลี่ยนมาใช้หน้าแล้วก็ option part มือตอนที่ดึงหน้ากากออกมาแล้วเห็นหน้าโชว์อยู่ข้างในก็จะได้แบบนี้นะครับ ก็จะ pose ออกมาได้เหมือนกับหน้าปกเล่มห้าเลยนะครับ เท่มากๆ ผมชอบมากเลยนะครับที่ part มือดึงหน้ากากเนี่ย ตรงนี้เขาจะทำมาเป็น detail เหมือนกับเนื้อที่กำลังถูกกระชากดึงออกมานะครับ แล้วตรงที่ part หน้าเนี่ยก็จะมี detail ของเนื้อที่ถูกฉีกออกไปเหมือนกันนะครับ ละเอียดมากได้อารมณ์เหมือนกับกำลังกระชากหน้ากากออกมาจริงๆ เป็นไงกันบ้างครับกับ Figma Guyver หนึ่ง Ultimate Edition ตัวนี้ โดยส่วนตัวแล้วนะครับผมชอบมากๆเลยนะครับ ประทับใจมากเลย จากตอนแรกที่เขาประกาศออกตัวนี้นะครับผมก็คิดหนักอยู่เหมือนกันนะว่าจะจัดดีหรือเปล่านะเพราะว่าตอนที่เล่นตัวเก่าเนี่ยก็รู้สึกว่ามันก็ค่อนข้างโอเคแล้วนะครับก็ชอบตัวเก่าพอสมควรเลย แต่สุดท้ายนะครับพอได้ลองมาเล่นแล้วเนี่ยมันดีขึ้นกว่าตัวเก่ามากจริงๆนะครับทั้ง detail แล้วก็ทรงสวยขึ้นกว่าตัวเก่ามาก ดูใกล้เคียงกับในมังงะขึ้นเยอะเลยนะครับแล้วจุดขยับเนี่ยผมประทับใจมากเพราะว่ามันอัปเกรดมาจากตัวเก่าได้ดีมากๆเลยนะฮะเอามาจัดท่าเล่นได้สนุกเลยสำหรับคะแนนนะผมขอให้ไปที่ เก้า เต็ม สิบ ครับ ได้เกือบเต็มเลยนะครับ ที่ขอหักไปคะแนนนึงเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ Option Part นะครับ ที่ผมรู้สึกว่าจริงๆ แล้วถ้าเกิดเขาไม่รู้จะให้อะไรมาเนี่ย ให้เป็นพวก Effect Part ตอนยิง Mega Smasher หรือ Head Beam อะไรพวกนี้มาก็ได้นะฮะ ถ้าเกิดว่ามี Option Part มาให้เยอะกว่านี้นี่คงจะให้ สิบ เต็มเลยนะครับสำหรับใครที่อยากจะได้ Action Figure Guyver หนึ่งสักตัวเนี่ย Figma Ultimate Edition อันนี้ถือว่าตอบโจทย์มากๆเลยนะครับ ซื้อมาเล่นไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ซึ่งอนาคตถ้าเขาออก Guyver สามเวอร์ชันนี้มา ผมก็จัดแน่นอนนะครับสำหรับการรีวิวในครั้งนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ใครที่รับชมมาถึงตอนนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ มีความคิดเห็นอะไรเกี่ยวกับ Figma Guyver หนึ่ง Ultimate Edition ตัวนี้ หรือว่าจะเกี่ยวกับมังงะ Guyver ที่ตอนนี้เราคงจะไม่มีโอกาสได้รู้ตอนจบแล้ว หรือว่าเกี่ยวกับของสะสมของ Guyver ใครที่เก็บลายไหนกันบ้าง หรือชอบ Guyver หรือโซอานอยตัวไหนกันบ้าง หรืออยากจะติชมรายการก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เต็มที่เลยนะครับ สุดท้ายนี้ถ้าเกิดว่าดูคลิปนี้จบแล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วกดแชร์ไปให้เพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันด้วยนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าชอบมากๆนี่ก็ยังสามารถกด Super Thanks เพื่อช่วย support ค่าน้ำค่าไฟให้กับช่องได้ด้วยนะครับ ส่วนข้างหน้าจะเป็นอะไรเนี่ยก็อย่าลืมกดติดตามมาไว้ด้วยนะครับสำหรับครั้งนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่เสาร์หน้า ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ สวัสดีครับ